ใช่ไหมคะคุณครูแบงค์จากอนุบาลสองทับหนึ่งวันนี้นะคะ
คิโยมิคิโยมิ
อ๋ออ๋อเอาคุณหน่อยใช้ใช้เสียงไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวคุณครูหน่อยทำเสียงใหม่หน่อยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ขี่โยมิอ่าเหมือนไหมคะคุณครูแบงค์
เหมือนนะครับอ่า
เหมือนใช่ไหมคะจะคิโยมิน่ารักแค่ไหนเพลงนี้ค่ะรู้สึกท่าทางเขาใช้อะไรนะคะครูแบงค์
เขาใช้ประสาทสัมผัสของมือครับ
ประสาทสัมผัสของมือแล้วก็ท่าทางไปด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับฝึกกล้ามเนื้อมือครับ
โอ้โหสเต็ปนี้บอกว่าฝึกกล้ามเนื้อมือดูว่าผู้ปกครองจะถูกสเต็ปกับลูกๆไปไหมส่งสายตาไหม
ดีดีไม่ดีคุณแม่สู้คุณลูกไม่ได้นะครับ
อ่ะจริงนะจริงอ่ะ
จริงครับ
จริงเหรอไม่แน่นะคุณแม่อาจจะซุ่มก็ได้คุณแม่เดี๋ยวนี้ก็คุณแม่เก่งด้วยนะคุณครูแบงค์เห็นไหมคะเด็กๆของเราทุกๆคนวันนี้ในการแสดงมีแต่ความมั่นใจพกมาเต็มเปี่ยมเลย
ใช่ครับถ้าไม่มั่นใจคงไม่ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีนี้ได้หรอกครับ
ใช่แล้วเพราะว่าการแสดงนะคะในปีนี้ซึ่งเป็นการแสดงกิจกรรมครั้งแรกใช่ไหมคะที่เด็กๆของเราทุกคนได้ขึ้นการแสดงทุกๆคนนะคะแต่ว่าการแสดงของเราที่เราฝึกให้เด็กกล้าแสดงออกคุณครูแบงค์เราก็มีกิจกรรมที่มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในตอนเช้าใช่ไหมคะ
ครับผมหน้าเสาธงครับ
เด็กทุกคนอ่าก็ได้กล้าแสดงออกในห้องเรียนครูก็ได้ทำกิจกรรมตรงนี้เรื่อยๆเด็กๆของเราทุกคนก็กล้าแสดงออกที่จะมีการสนทนาโต้ตอบได้ใช่ไหมคะ
มี กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวัดด้วย ครับผม
ยิ่งวันนี้เป็นวันสำคัญที่โรงเรียนของเรากิจกรรมวันแม่ใช่ไหมคะก็จะได้มาแสดงความสามารถให้ท่านผู้ปกครองชม
เด็กๆเลยจัดเต็มไปเลยครับห้องละสองชุดการแสดง
โอ้โหไม่มีใครไม่ได้แสดงใช่ไหม
ครับแสดงทุกคนครับยกเว้นคนที่
ใช่คุณครูใช่คุณครูก็รักเด็กๆเนาะอยากให้เด็กได้แสดงออกทุกทุกทุกคนเพื่อที่ผู้ปกครองจะได้รับชมทุกๆคนด้วย
ไม่ได้มา เอาละครับ
ขี่โยมี
ตอนนี้คิโยมิของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับคิโยมีด้วยค่ะจากนักเรียนชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ
귀요미 귀요미 초코머핀 한 조각 시켜 고소한 우유 한 잔을 기다려요. 오빠하고 나하고 꼭 마주 앉아서 서로 손바닥 위에 예쁜 말을 하죠. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 귀, 귀, 귀요미, 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 귀요미. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 하나 둘 셋 내게 다가와 두 손으로 내 볼을 만지며 뽀뽀하려는 그 입술 맛봐봐. 일 더하기 일은 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 귀, 귀, 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 귀요미. 한눈 팔지마. 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로.
ครูแบงค์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไปแล้วค่ะ คิโยมี
คิโยมิ
จากสองทับหนึ่งนะคะ ดูท่าทางเมื่อกี้คำว่าคิโยมิเราแปลได้ไหมคะ?